สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุ้ยข่าวออนไลน์ครับ ข่าวดีที่สุดของคนไทย ฉีดวัคซีนฟรีทันทีไม่ต้องจองคิว ข่าวดีที่สุดของคนไทยนะครับ โรงพยาบาลราชวิถีประกาศรับวัคซีนได้เลย ไม่ต้องจองล่วงหน้าเช็คด่วน โรงพยาบาลราชวิถีเปิดเผยรายละเอียดการ Walk-in เข้ามารับบริการฉีดวัคซีน โดยไม่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้าสำหรับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป และผู้ที่ตั้งครรภ์ครับ อายุครรภ์มากกว่า 12 สัปดาห์ ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กรกฎาคม 2564 เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปถึง 15 นาฬิกา โดยโรงพยาบาลราชวิถีระบุว่า ผู้ที่อยู่ในกลุ่มนี้คือผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และผู้ที่ตั้งครรภ์อายุครรภ์มากกว่า 12 สัปดาห์ แสดงเอกสารการตั้งครรภ์ที่ได้รับการรับรองจากแพทย์ด้วยนะครับ สามารถ walk in เข้ามารับบริการฉีดวัคซีนโดยไม่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ ท่านสามารถลงทะเบียนณจุดบริการครับ ติดต่อจุดเช็คคิวและตรวจสอบเอกสารโซน 1 ชั้น 1 ครับ อาคารเฉลิมพระเกียรติ ฝั่งลิฟต์โรงพยาบาลราชวิถีครับ เพื่อยืนยันตนก่อนได้รับการฉีดวัคซีนณห้องกระจกชั้น 12 ครับ ซึ่งเอกสารที่ต้องใช้นะครับคือบัตรประจำตัวประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้นนะครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก siamnews.com และมุมข่าวครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานคุ้ยข่าวออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ครับผมมีช่องทางการเล่นเกมมันๆนะครับมาแนะนำให้ท่านได้ชมกัน
โอ้โห สุดยอด สุดยอด
เขาบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับใครที่สนอกสนใจนะครับที่จะเข้าไปเล่นเกมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการเข้าเล่นให้นะครับที่ใต้คลิปนะ